มีขบวนรถน้ำมันนะ ก็วิ่งผ่านสถานีปากน้ำโพนะครับผม ตอนนี้ได้เข้าโค้งมาจากทางด้านทิศเหนือของสถานีนะ สำหรับหัวรถจักรของขบวนนี้ก็จะเป็น CSR นะ มินเนียนนะครับผมมินเนียน หมายเลข5112นะ เหมือนกับจะชะลอนะครับแล้วก็จอดที่สถานีแห่งนี้นะ นี่ครับรถน้ำมันนะ ภาษาพวกเราคนรถไฟนะเรียกด่วนดำ เหมือนกับมีการเปลี่ยนเวรพขลชคนะทางด้านหัวขบวนนะครับผม ก็มีการเคลื่อนขบวนแล้วนะ ด่วนดำ ริ้วขบวนยาวมากๆนะ ฟังเสียงล้อกระทบรางไปด้วยนะฟินๆนะครับผม สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะ <laughs> ท้ายขบวนนะปพห.สวยงามครับ ทางด้านขวาก็มีรถบรรทุกก๊าซนะ ออกไปแล้วครับด่วนดำนะออกสถานีปากน้ำโพ สวยงามนะ ก็เอาใจเพื่อนๆผู้ชอบรถสินค้านะครับผมโดยเฉพาะด่วนดำนะรถบรรทุกน้ำมัน ก็จัดให้นะ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ